เมริเดียนี่เรือลำใหญ่ลำนี้เนาะ มีสองลำ ลำเล็กลำหนึ่งเนาะ ลำใหญ่อีก นี่คือบรรยากาศสดๆ ร้อนๆ เด้อท่านผู้ชมนี่ นักท่องเที่ยวกำลังลงเรือดินเนอร์ ขึ้นเรือดินเนอร์เนาะท่านผู้ชม มื้อนี้ไอคอนสยามจะแปลกไปนิดหนึ่งท่านผู้ชม เขาเจ้าจัดงาน เอารถมาโชว์ เอารถมาขายเด้อท่านผู้ชม รถไฟฟ้า มันจะเป็นรถไฟฟ้าออกใหม่รุ่นใหม่เด้อท่านผู้ชม ตอนนี้เข้ามาใกล้ๆ แล้วท่านผู้ชม เมริเดียนี่จะเบาบางไปเยอะมากเลยเด้อท่านผู้ชมนี่นะ ฝรั่งกำลังหยอกกัน สาวฝรั่งส่ำน้อย ตอนนี้นักท่องเที่ยวลงเรือดินเนอร์เนาะ นี่คือบรรยากาศเขาเจ้านั่งดื่มอยู่ในเรือเนาะ สังสรรค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยผู้ไททำคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ สบายดีครับท่านผู้ชม เขยผู้ไทพากินพาเที่ยว พามาชมเรือดินเนอร์อยู่ไอคอนสยามท่าที่ 2 เด้อท่านผู้ชม ที่เรือวิ่งอยู่นี่เป็นเรือนั่นเด้อท่านผู้ชม เรือโรงแรมเด้อนี่ เรือโรงแรมกำลังวิ่งเข้ามาเนาะ บาดนี้แล้วก็หันกลับมาหาเรือดินเนอร์อยู่ท่าที่ 2 ของไอคอนสยามนี่ เมริเดียนี่เรือลำใหญ่ลำนี้เนาะ มีสองลำ ลำเล็กลำหนึ่งเนาะ ลำใหญ่อีก เขยผู้ไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายได้เด้อท่านผู้ชม มื้อนี้นักท่องเที่ยวก็บ่หลายปานใด แต่ฝนตกมื้อนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสวันที่ 10 ตุลาคม 2567 นี่คือบรรยากาศสดๆ ร้อนๆ เด้อท่านผู้ชมนี่ นักท่องเที่ยวกำลังลงเรือดินเนอร์ ขึ้นเรือดินเนอร์เนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห เขยผู้ไทขอทักทายท่านผู้ชมทุกๆ รุ่น ทุกๆ วัย ทุกๆ เพศเด้อท่านผู้ชม ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปเขยผู้ไทเนาะ เขยผู้ไทก็ยังเว้าบ่เป็น ยังเว้าบ่เก่ง ยังเว้าบ่คล่องเด้อท่านผู้ชม เขยผู้ไทจะพัฒนาให้ไปหลายๆ รูปแบบเนาะท่านผู้ชมเนาะ หลายจังหวะ หลายขั้นตอนเนาะ เพื่อปรับสถานการณ์ให้ได้ทุกที่ทุกทางเนาะ ทุกหม่อง นี่แหละนักท่องเที่ยว เมริเดีย เรือโรงแรมกำลังออกไปนะท่านผู้ชม อันนี้คืออุโมงค์หลบแดดหลบฝนเนาะ มื้อนี้ฝนตกเด้อท่านผู้ชมนี่ มื้อนี้ไอคอนสยามจะแปลกไปนิดหนึ่งท่านผู้ชม เขาเจ้าจัดงาน เอารถมาโชว์ เอารถมาขายเด้อท่านผู้ชม รถไฟฟ้า มันจะเป็นรถไฟฟ้าออกใหม่รุ่นใหม่เด้อท่านผู้ชม มันจะมีโกดัง โกดังสองโกดัง แล้วเขยผู้ไทยสิอวยกล้องให้เบิ่งเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้เขามาเปิดน้ำพุเนาะ นี่ก็จะเป็นโกดังที่สองเด้อท่านผู้ชม มียูทูบเบอร์คนน่ารักมายืนเว้าแหวะๆ ยืนถือกล้องอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้เข้ามาใกล้ๆ แล้วท่านผู้ชม เมริเดียนี่จะเบาบางไปเยอะมากเลยเด้อท่านผู้ชมนี่นะ ฝรั่งกำลังหยอกกัน สาวฝรั่งส่ำน้อย อันนี้ก็คือบรรยากาศสดๆ ร้อนๆ เนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ ที่ยืนรออยู่นี่คือเรือเดอาโอปูเล่น เรือลำใหญ่เด้อท่านผู้ชม ลำใหญ่ ลำสวย ลำงาม ตอนนี้นักท่องเที่ยวลงเรือดินเนอร์เนาะ เรียบร้อยแล้วนี่ กำลังสิหมด กำลังสิเต็มเรือเต็มลำแล้ว เมริเดียเนาะ นี่คือบรรยากาศเขาเจ้านั่งดื่มอยู่ในเรือเนาะ สังสรรค์ บรรยากาศสดๆ ร้อนๆ อยู่นี่เด้อท่านผู้ชม เขยไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายได้เด้อท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยผู้ไทยทำคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้เขยผู้ไทยจะขอลาจบเพียงส่ำนี้ก่อน ขอบคุณครับ